สำหรับครอบครัวเนาะ5ประตูนะครับยกสูงหน่อยนะครับโก้ นะครับนี่เลยครับ Cadillac หรือ cts-v นะครับสวัสดีครับพบกับร้าน KTPperformance กันอีกแล้วนะ คลิปนี้ก็ เหมือนกับทุกคลิปแหละ <laughs> ก็เป็นรถอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่เราคิดว่ามันก็เป็น รุ่นที่แปลกใหม่หน่อยนะครับแล้วก็ไม่ได้แบบมีในท้องตลาดทั่วไปเยอะนะ ก็จะเป็นเจ้าตัวไหนไปไม่ได้ก็คือตัวนี้เลย Subaru นะครับ Forester นะครับแต่ตัวนี้บังเอิญเจ้าของรถเนี่ย เขาซื้อเป็น รุ่นเป็น GTS มานะครับเนาะ ก็มันอาจจะมีความแตกต่างในส่วนของ พวกตัวกันชนนะครับ part รอบคันอะไรเงี้ยนี่เดินตามมาดูก่อนก็ได้ นี่เลยครับ นี่นะนี่เห็นไหมมันก็มี STI กำกับอะไรเงี้ยเนาะ นะในส่วนชุดตรงเนี้ยผมว่าน่าจะแตกต่างกับตัว Forester ธรรมดานะครับ ข้อมูลนี้ผิดพลาดยังไงก็ต้องขอโทษไปด้วยนะครับนะ นี่ มาดูด้านหลังด้านหลังด้านหลังนิดนึงด้านหลังนิดนึง เดี๋ยวเอาลงนิดนึง นี่นะครับนี่เลยเห็นไหม Forester GTS นะครับ หล่อเลยนะครับนี่นะ ก็นี่เลยนะครับน่าจะเป็นโฉม ล่าสุดปัจจุบันนะ สวยงามมากนะครับคันนี้ก็ ลูกเล่นเยอะนะ นี่เจ้าของรถก็จะค่อนข้างแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะแอบแรงแอบแรง นะชอบความแรงดีกว่าครับ นี่มาดูกัน ที่พิเศษกว่านั้นนะในส่วนของตัวรถนี่เลย ให้เพื่อนๆดูก่อน ปกติตัวนี้ Forester จะเป็นเครื่อง NA นะครับ นะทางเจ้าของรถเองเขาก็เบื่อนะครับไม่แรงนะไม่แรงดีกว่าไม่ทันใจ ตามที่คาดหวังไว้นะครับก็ได้ทำการเซตเทอร์โบเข้าไปนะครับแต่เป็นเซตเองนะเซตบ้านเราเนี่ยนะครับนี่ก็เป็นชุด kit ขึ้นมานะครับ ก็เท่าที่ทราบก็ ความเร็วปลาย อัตราตอบสนองคันเร่ง สมรรถนะเครื่องยนต์ดีขึ้นหมดนะครับ แต่ว่าไม่ได้แบบ บูทหนักหน่วงอะไรนะเท่าที่ถามเจ้าของรถมาก็คือแบบ0 จุด กว่าๆนะไม่ได้ขึ้นหลักบาร์หนึ่งอะไรนะครับแต่มันทำให้การขับขี่รถสนุกขึ้นดีกว่านะครับผมใช้คำนี้แล้วกันนะก็ safe ขี่แช่ยาวแช่อะไรได้ปกติเนาะอ่ะเดี๋ยวเพื่อนๆจะไม่เห็นทรงรถว่าเป็นยังไงเดี๋ยวผมให้ดู นิดนึงนะครับนี่ปิดฝากระโปรงมาแล้วก็นี่เลย ออกท่านี้เลย นะสวย นะครับก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่เป็นรถสำหรับครอบครัวนะ5ประตูนะครับยกสูงหน่อยนะครับอ่ะ ก็ประมาณนึงนะครับสำหรับตัวรถคันนี้นะกลับมาในส่วนของทางร้านแล้วกันนะครับก็เป็นชุดเบรกนะครับนี่ตามมาดูเลย นี่เลยตรงนี้เลยครับ เป็น คาลิเปอร์ Brembo นะครับนี่เลยครับ Cadillac หรือ cts-v นะครับเป็นคาลิเปอร์แท้นะครับ แล้วก็มาทำสีใหม่นะครับ สวยงามนะครับ คันนี้อย่างที่แจ้งเนาะลูกค้าเป็นคนที่ขับรถค่อนข้างเร็ว แล้วก็ใช้สมรรถนะรถค่อนข้างเยอะนะครับ นะก็เลย เน้นตัวจานขึ้นมาด้วยนะครับก็เป็นจาน DBA นะครับขนาด380 มิลนะครับ นะ ฮับกลางสีดำ หมุด H นะครับหมุด H bobbin นะหมุดก็คือตัวนี้เนาะเดี๋ยวเพื่อนๆบางคนอาจจะยังแบบเพิ่งศึกษาพอดีนะเราก็จะพยายามเน้นไว้ทุกคลิปนะครับ นะ ก็เนี่ยชุดประมาณนี้ข้างหลังเป็นหนีไปไม่ได้มีทุกคันสายเบรก Hel นะครับ นี่สายถักนะครับช่วยในเรื่องของแรงดัน ในระบบน้ำมันเบรกนะครับให้ไม่ตกให้ไม่ drop ลงนะครับให้เพิ่มประสิทธิภาพในการกดในการเหยียบเบรกมากขึ้นเนาะ นี่ โช้คฮอตบิดด้วยเป็นไงอันนี้นะครับอย่างที่แจ้งแหละลูกค้าค่อนข้างขับรถเร็วนะครับแล้วก็ชอบสมรรถนะนิดนึงนะ แล้วข้างหน้าก็จะประมาณนี้นะครับ ข้างหลังมาดูต่อที่ข้างหลังนี่ ข้างหลังก็จะเป็นเจ้า Cadillac เหมือนกันนะครับ จานหลังก็เป็น380จาน DBA นะครับเป็นจาน DBA เนี่ยเป็นจานจากประเทศ Australia นะครับ นะ ฮับดำหมุด H เหมือนกันนะครับ สวยงามนะครับ รถรุ่นใหม่อย่างที่แจ้งนะรุ่นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่มีเบรกมือไฟฟ้าแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องใส่ตัวนี้เข้าไปนะครับ ก็เป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับตัวนี้นะครับเป็นของ Brembo เหมือนกันนะครับใส่เข้าไป ระบบเบรกใช้ได้เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ นะ จบ นี่ก็ชุดคาลิเปอร์หน้าหลังของเบรกมือไฟฟ้ารุ่นนี้ก็ใช้ได้ปกตินะครับ เนาะเพิ่มสมรรถนะในการเบรกแน่นอนนะครับก็เดี๋ยวตอนนี้ติดตั้งเสร็จแล้วผมกำลังจะ ใส่ล้อนะครับแล้วก็ออกไป test เบรกเดี๋ยวเรามาดูกันตอนใส่ล้อเสร็จ รูปลักษณะหน้าตาจะออกมาเป็นยังไงนะครับก็เป็นแนวทางให้กับ เพื่อนๆสำหรับคนที่ขับเจ้าตัว Subaru Forester นะครับเป็นอีกหนึ่งแนวทางนะครับ ก็ลองดูนะครับผม custom ผม ทำให้ได้ทุกรุ่นนะแต่ว่าบางรุ่นต้องจอดทำนิดนึงบางรุ่นถ้ามีสเปคก็เช้าเย็นเสร็จนะครับ ย้อนกลับมานิดนึงคันนี้นี่ล้อ BC นะเดี๋ยวตอนใส่ก็จะเห็นอีกทีนึงแต่ให้ดูก่อน ล้อ BC ยาง Pirelli นี่ P0 นะครับเป็นยางสมรรถนะนิดนึงนะ255 4 59นะเดี๋ยวใส่ล้อแล้วมาดูกันว่ารูปทรงเป็นยังไง นะครับหน้าตาของรถใส่มารถรุ่นนี้ใส่ล้อแบบนี้เบรกแบบประมาณนี้ออกมาเป็นยังไงนะครับ รอชมกัน
Artlist.io. Music licensing reimagined. Artlist.io. Music licensing reimagined. Artlist.io. Music licensing reimagined. Artlist.io.
Music licensing reimagined. Artlist.io.